ต้นเค้าแห่งนาม วังไกลกังวล ที่พักผ่อนสำราญพระราชอิริยาบถณชายทะเลหัวหิน ภาพ พระตำหนักเปี่ยมสุขหรือพระตำหนักใหญ่วังไกลกังวล ต้นเค้าแห่งนาม วังไกลกังวล ที่พักผ่อนสำราญพระราชอิริยาบถณชายทะเลหัวหินรัชกาลที่เจ็ดทรงได้นามนี้มาจากไหน เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวพอพระราชหฤทัยในสถานที่ที่จะก่อสร้างวังแห่งใหม่ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เริ่มต้นการก่อสร้างแล้วแต่ก็ยังมิได้พระราชทานนามวังแห่งใหม่นี้ ดังจะเห็นได้จากหนังสือกราบบังคมทูลของหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรร ลงวันที่หนึ่งเมษายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ทูลขอตราและนามพระราชวังเพื่อสั่งซื้อสิ่งของเครื่องใช้ มีพระราชกระแสว่าเวลานี้ยังนึกไม่ออก นามสวนไกลกังวลปรากฏในจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันรัชกาลที่เจ็ด เป็นครั้งแรกดังข้อความว่าวันที่สามกันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เสด็จพระราชดำเนินหัวหินพักที่ตำหนักแสนสำราญเสด็จทอดพระเนตรการก่อสร้างสวนไกลกังวล แสดงว่านาม สวนไกลกังวล ได้รับพระราชทานมาในช่วงเวลาระหว่างเดือนเมษายนถึงกันยายน พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนพิธีก่อพระฤกษ์รากพระตำหนักใหญ่ ซึ่งกำหนดไว้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนปีเดียวกันนั้น ไกลกังวลเป็นนามที่สื่อความหมายในตัวเองอย่างลึกซึ้ง และมีสัมผัสกล้ำสละสลวยงดงามหม่อมเจ้าการวิกเล่าว่า ทรงได้ชื่อมาจากเยอรมันกษัตริย์เยอรมันให้ซื้อที่ดินแห่งหนึ่งว่า S A N S S O U C I ซองซูซี่ เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่า without care ไม่มีกังวลพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดจะไปสบายที่ไกลกังวล แต่ท่านกลับต้องไปปวดพระเศียรเวียนเกล้ากับที่นี่มาก เพราะเป็นช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง ภาพ รัชกาลที่เจ็ดและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีณวังไกลกังวล คำบอกเล่าต่อไปสะท้อนว่าทรงทอดอาลัยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ดังที่ตั้งชื่อพระตำหนักที่ประทับในประเทศอังกฤษ เมื่อทรงสละราชสมบัติแล้วพระราชทานชื่อพระตำหนักที่อังกฤษว่าเกลนปัมแมนในภาษาอังกฤษไม่มีความหมายอะไร แต่ความหมายที่ลึกซึ้งอยู่ที่การกลับตัวอักษรเสียใหม่เป็นแทมเพลงแมน ตามเพลงมัน พระราชวังซองซูซี่อยู่ในเมืองปอตสดัม พอตสดัม ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของนครเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีสร้างในพ.ศ.
สองพันสองร้อยแปดสิบแปด โดยพระเจ้าเฟรเดริกที่สองหรือเฟรเดริกมหาราชกษัตริย์ปรัสเซียผู้สืบทอดราชวงศ์โฮเฮนโซเลิร์น โฮเอนซอนเลิร์น ทรงเป็นทั้งนักรบและนักปราชญ์โปรดปรานดนตรีศิลปะและวรรณกรรมครองราชย์ระหว่างพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบสาม ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า หรือตอนปลายสมัยอยุธยาต่อเนื่องถึงสมัยธนบุรีต้นรัตนโกสินทร์ ทรงสร้างพระราชวังซองซูซี่ขนาดเล็กชั้นเดียวเพียง สิบสอง ห้องเพื่อเป็นพระราชวังฤดูร้อนท่ามกลางอุทยานซองซูซี่ที่มีพื้นที่ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ พระเจ้าเฟรเดริกมหาราชผูกพันกับพระราชวังนี้อย่างลึกซึ้งและประทับอยู่จนสวรรคต The King clearly loved this palace, as his final wishes were that he should be buried here, near the tomb of his Italian greyhound. He was actually interred in the Garnisonkirche, Potsdam, but his final wishes were carried out in หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในปัจจุบันพระราชวังซองซูซี่ได้รับการบูรณะและอนุรักษ์ไว้ในสภาพที่สมบูรณ์ ตั้งอยู่เหนือระเบียงลานองุ่นที่ลดหลั่นงดงาม ปอตสอดัมและเบอร์ลินเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ควบคู่กันมายาวนาน ภาพ พระราชวังซองซูซี่ประเทศเยอรมนี หนังสือ ไปรษณียบัตรเจ้าฟ้า พระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์กล่าวไว้ว่าณเมืองปอสอดำแห่งนี้สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกเคยเสด็จมาประทับระหว่างมกราคมพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึงกุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลเดช กรมขุนสงขลานครินทร์เพื่อเตรียมเข้ารับการศึกษาวิชาทหารที่ประเทศเยอรมนี โดยเข้าศึกษาเตรียมการเบื้องต้นที่โรงเรียนคาแดตอปอสอดำ และประทับที่บ้านนายร้อยเอกเอ็กซ์ซึ่งจักรพรรดิวิลเฮมแห่งเยอรมนีจัดมาเป็นพระอภิบาล ทรงส่งไปรษณียบัตรภาพพระราชวังซองซูซี่ ลงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ไปยังสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑาธุชธราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยพระอนุชาต่างพระมารดาซึ่งประทับอยู่ที่เวสเบอรี ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ขณะดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชาทรงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอีตันประเทศอังกฤษเสด็จพระราชดำเนินไปประทับกับพระเชษฐาที่สถานทูตเบอร์ลิน ในช่วงโรงเรียนหยุดคริสต์มาสปีใหม่พ.ศ.
สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในครั้งนั้นทรงต่อรูปจำลองอาคารต่างๆด้วยกันดังลายพระหัตถ์ในไปรษณียบัตรที่สมเด็จเจ้าฟ้า กรมขุนสงขลานครินทร์ส่งจากปอสอดำไปยังโรงเรียนอีตัน สืบทอดความเรื่องนี้ วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อความตอนหนึ่งว่า วังทำใหม่ดีมากง่ายดีคิดถึงมหิดล วันที่ ยี่สิบหก มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อความตอนหนึ่งว่า วังใหม่สำเร็จแล้วจะทำวังโฮเอนซอลเลิร์นอีกอันหนึ่งแต่ยากมาก ภาพ ภายในพระตำหนักเปี่ยมสุขหรือพระตำหนักใหญ่วังไกลกังวล โดยที่ในแถบนี้มีพระราชวังอีกหลายแห่งของราชวงศ์โฮเอนซอลเลิร์นอาทิพระราชวังชาลอตเตนเบอร์กอและพระราชวังใหม่จึงไม่เป็นที่แน่ชัดว่าทรงหมายถึงพระราชวังซองซูซี่หรือพระราชวังแห่งใด น่าจะมีความเป็นไปได้ที่ต้นเค้าแห่งนามไกลกังวล จะมาจากความหมายของพระราชวังซองซูซี่แห่งนี้ แต่เป็นแรงบันดาลพระทัยในเชิงนามธรรม มิใช่รูปธรรมเห็นได้ว่ารูปลักษณ์สถาปัตยกรรมหลักมิได้มีความละม้ายกันแต่อย่างใด การค้นคว้าเอกสารจดหมายเหตุไม่พบว่าหม่อมเจ้าอิทธิเทพสรร สถาปนิกที่สำเร็จการศึกษาจากประเทศฝรั่งเศส มีบทบาทในการกราบบังคมทูลเสนอเรื่องนี้แต่อย่างใด